ฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรสายรุ้งนี่ ได้หุ่นได้สูง ขุนเข่าเลยแล้วนี่ แต่โกงมวยที่ชัดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงิน
เรามาดูนะครับตอนนี้เพชรสายรุ้งมอทัศนัยไฟแดง พบกับไข่มุกดำศูนย์กีฬาห้วยทรายนะครับแน่นี่เขาบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับลูกไกลตีลูกไกลตีน้ำเงินนี่ คุณพ่อนี่อดีตนักมวยอาแทงสวนมาไม่ยอมเหมือนกันครับตอนนี้เพชรสายรุ้งเพชรสายรุ้งมอทัศนัยลูกศิษย์ของสทหมูทัศนัยรัตนวงศ์เต็มที่เหมือนกันไม่ยอมอยู่แล้วว่างั้น คู่นี้ฝีไม้ลายมือไม่ห่างกันครับอยู่ที่พละกำลังการฟิตซ้อม ใครมาดีกว่าใคร มาดูครับสามยกเท่านั้นนะครับคู่นี้ เพชรสายรุ้งไฟแดง ทำได้ทำไปนะครับทำได้ทำไป ไข่มุกดำนี่น้ำเงินว่าไงลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นวันนี้จะทำดีที่สุดหรือเปล่าเดี๋ยวได้รู้กัน มาดูกันนะครับสำหรับคู่นี้ อีกการนำหนักห้าสิบสี่กิโลแม่แข้งขึ้นสูงแทงเข่าสวนมาครับเพชรสายรุ้งแทงสวนอีกทีหนึ่ง ไข่มุกดำว่าไงตีเข่าขวามา กรรมการแยกออกมา อาจารย์ยงยุทธอภัยโสครับผู้ห้ามบนเวทีกรรมการจากไทยไฟระดับประเทศระดับโลกครับไทยไฟ
หาจังหวะเตะหาจังหวะเตะอาวุธเตะเท่าคือเตะ
ทำได้ทำไปครับทำได้ทำไป ความเจ็บของท่านคือความมันของแฟนมวย แม่ใจตรงกันครับสารอาวุธเดียวโอ้โดนเข่าไปดอกหนึ่งสวนมาเหมือนกันเพชรสายรุ้งไม่ยอมเหมือนกันไข่มุกดำเพชรสายรุ้งตีเข่าไข่มุกดำก็ไม่ยอมโอ้โห ตอนนี้เล่นของเจ็บๆแล้วครับตอนนี้เล่นเข่า เดินเข้าหาไข่มุกดำล็อกมาว่าไงแทงได้หรือเปล่าเพชรสายรุ้งแทงมาไข่มุกดำโต้คืนโอ้ยสาดอาวุธแล้วครับของหนักๆใส่กันเลยครับหน้าท้องใครจะแข็งกว่ากันว่าไงโดนหน้าท้องมีอาการหรือเปล่าครับตอนนี้เพชรสายรุ้งเดินมาว่าไงตีได้หรือเปล่า ต่างคนต่างเล่นเพลงเข่าเลยครับตอนนี้โอ้ยแทงเข่าสวนมาเพชรสายรุ้ง ไข่มุกดำสืบเท้าเข้าหา ยกแรกยกแรก คู่ที่สิบสองนะครับวันนี้คู่ที่สิบสองแล้วใครจะปิดท้ายรายการนะครับมีเท่าไรใส่กันให้เต็มที่กันไปเลย อาจารย์ยงยุทธเร่งแล้วครับอาจารย์
ครับ ยงยศนี่ กรรมการระดับประเทศ
เวียงมาไอ้เข่าสวนมาครับไข่มุกดำแทงแล้วขวางไว้ ว่าไงเพชรสายรุ้งแทงเข้าเพชรสายรุ้งแทงเข้าขวาแยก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  มาสู่กลางเวที ยกแรกเท่านั้นเองนะครับยังเหลืออีกสองยกหมดยก
หากเสเตียง พี่จะบอกโง่
เอามาดูกันต่อครับตอนนี้ ล็อกลงมาเหวี่ยงมาไข่มุกดำแหมยังไม่ลงยกสองเลยครับตอนนี้ เริ่มขึ้นแล้วไข่มุกดำสืบเท้าเข้าหาเหมือนเดิมทำได้ปั๊มไปแดดเริ่มจะร้อนแล้วครับตอนนี้
ยกสองแล้วลูกสามยกเท่านั้นนะ
ครับสามยกสามยกไม่มีต่อเวลาเหมือนฟุตบอล
อ่ามันออกไป
ตีเข่าสวนมา ไข่มุกดำโต้ขึ้นมาเหมือนกันโอ้ยหันหลังให้เลยครับดอกนี่แม่ดีไม่โดนจังหวะสอง ทำได้ทำไปทำได้ทำไป
อาจารย์บัญชาอาจารย์บัญชาเชิญที่ผมหน่อยครับ สองนาทีสองนาที
ครับเชิญครับอาจารย์บัญชาหาผอ.บุญยงด้วย ไข่มุกดำแทง ไข่มุกดำแทงขวา ขวางไว้เลย ไข่มุกดำต่อยซ้ายต่อยขวา ตีเข่าขวาไปทีนึงตีแล้วขวางไปเลย เอายกสองแล้วยกสองแล้ว โอ้ยดอกนี้เพชรสายรุ้งวางแข้งยาวๆมาเหมือนกันแต่ว่าไข่มุกดำนี่แทงเข่าสวน ไข่มุกดำตีทีหนึ่ง ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว เหลืออีกยกเดียว ทำได้ทำไปนะครับทำได้ทำไป โยกเข้าหาไข่มุกดำเดินเข้ามา โอ้ยไข่มุกดำแทงเข้าเพชรสายรุ้งโต้ขึ้นมาไข่มุกดำตีเข้ามาเวียงมาว่าไงแอบไม่ล้ม กรรมการแยกออกมาอาจารย์ยงยุทธอภัยโสครับผู้ห้ามบนเวทีถีบเพชรสายรุ้งถีบ เข้ามาจับอีกทีหนึ่งเพชรสายรุ้งแทงสวนมาเอาละครับตอนนี้เพชรสายรุ้งตีเข้าอีกทีหนึ่งได้มาแทงซ้ายแม่โดนเหมือนกันครับตอนนี้ไข่มุกดำว่าไงโอ้โห หัวลอดเชือกมาทั้งคู่ ยังเหลืออีกยกหนึ่งนะครับไม่แน่นะตอนนี้ ใครจะเหลือมากกว่ากันน้ำมันในถังใครเหลือมากกว่ากัน เข้าใกล้ๆกันหน่อยเข้าใกล้ๆกันหน่อย ทำได้ทำไปนะครับยกสองยกสองยังเหลืออีกยกหนึ่ง อาจารย์ยงยุทธเร่งแล้วเร่งแล้ว ทำได้ทำไปนะครับทำได้ทำไป
ยกสองใช่ไหม
ครับยกสองแล้วอาจารย์
กรรมการยกยศ เร่งแล้วเร่งแล้ว เดือนไหนแล้วเดือนไหนแล้ว
นะครับ
เลยต้องดูครับยกสุดท้ายแล้วยกที่สามตี
วันนี้ใครจะแซงใครมาดูครับวันนั้นห้ายกวันนี้สามยกเท่านั้นเอาละครับตอนนี้เพชรสายรุ้งแทงเข่าแทงเข่าเอาแล้ว ยกที่สามยกสุดท้ายมีเท่าไรใส่เต็มที่ไปเลยที่วานอนนี่ฝ่ายแดงแซงมาแล้ววันนี้ใครจะแซงใครมาดูกันล็อกลงมาไอ้เขาว่าไง เบียงมาเอา เอาแล้วครับตอนนี้ไข่มุกดำล้มแล้ว ยกที่สามยกสุดท้าย วันนี้แซงอีกหรือเปล่าแซงอีกหรือเปล่าวันนี้แค่สามยกเท่านั้นมาดูกันทำได้ทำไปทำได้ทำไปครับอาจารย์
ครับผม
วางแข้งไปที่ไข่มุกดำเพชรสายรุ้งสวนเขาอุ้ยยังมาไม่ลงตีเข่าขวาแทงไป ไข่มุกดำเอาเข่าขวางไว้ยกที่สามยกสุดท้าย พี่เลี้ยงยังสั่งเตะอยู่ตอนนี้เพชรสายรุ้งบอกว่าศาสตร์ยาวศาสตร์ยาวโอ้ศาสตร์ยาวนี่มันปูยากนะยีลาเอ้ย บอกคือศาสตร์สั่น
มันบ่มีมันบ่มีศาสตร์ยาวอยู่นี่
แมนบอกอาจารย์โอ้สปอแมน
มันอยู่วัดพุ่น
โอ้ ผมเนี่ยว่าศาสตร์ยาวศาสตร์ยาวผมเราแนมหาอยู่
คอยเห็นแต่อยู่วัดพุ่นแล้ว
มาดูกันครับยกสุดท้าย เดินเข้าหาว่าไง
ตีเวลาตีไหมโอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย พอใจท่านสสโมบทยอกบทยอก